United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง ลุ้นสนุกสุดมันตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แกรมไบลี่นักข่าวของ ninety Minutes ได้รายงานถึงความคืบหน้าในการเสริมกองหน้าของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดว่าแมนยูจะเสริมแดนหน้าสองคนในซัมเมอร์นี้ โดยมีเป้าหมายหลักอยู่ที่แฮร์รี่เคนที่เหลือสัญญากับสเปอร์เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ตัว แต่ทีมปีศาจแดงเองยังไม่ค่อยมั่นใจว่าแฮร์รี่เคนจะมาร่วมทีมได้หรือเปล่า เพราะเดเนียลเลวีประธานสโมสรไก่เดือยทอง ต้องการค่าตัวต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์แมนยูเองจะหาหนทางดึงตัวมาให้ได้ แต่ถ้าการเจรจาจะยืดเยื้อก็พร้อมจะเดินหน้าหากองหน้าคนอื่นแทน ไบลี่ได้บอกอีกว่าถึงแม้ว่าการเทคโอเวอร์ยังไม่มีความชัดเจนว่าใครจะเข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ แต่แมนยูก็ได้ระบุเป้าหมายเสริมทีมเอาไว้แล้ว หลังจากได้เจ้าของคนใหม่ก็เดินหน้าเจรจาต่อทันที ในรายของดูซานวลาโฮวิชดาวยิงยูเวนตุสแมนยูมั่นใจว่านักเตะคนนี้อยากจะย้ายมาร่วมทีม เพราะเอเย่นต์ของเขายืนยันเลยว่าวลาโฮวิชอยากจะย้ายมาเล่นในอังกฤษ ซึ่งเอริกเทนฮากเองจะสามารถรีดศักยภาพของเขาออกมาได้อย่างเต็ม max อย่างแน่นอน ส่วนอนาคตของอองโทนี่มาเซียลนั้นเทนฮากอยากจะขายเขาออกจากทีมไปเลย Sky Sport ได้รายงานว่าไบเยิร์นมิวนิกพร้อมจะขายซาบิเซอร์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคา ยี่สิบสอง ล้านปอนด์หลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้ดีในช่วงที่ยืมตัวมาท้าแข้งในถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ด แต่ถึงอย่างไรก็ตามสถานการณ์ของซาบิเซอร์มีความซับซ้อนมากขึ้นจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าในช่วงท้ายซีซั่น โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังติดต่อกับไบเยิร์นมิวนิกเกี่ยวกับการพักฟื้นของนักเตะและการเจรจาเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาถาวรของเขาจะยังดำเนินการต่อไป ทางซามี่มกเบลได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มงบ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อเมสันเมาส์ไปร่วมทัพ แต่ทางเชลซีเองนั้นต้องการค่าตัวที่ราคา แปดสิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียว โดยทางเดวิดออนสตีนจาก The Athletic ยู เค ได้รายงานว่าเมาส์กำลังเอ็นเอียงในการย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเชลซีตกลงจะขาย และคาดว่าจะมีการเจรจากันระหว่างสองสโมสรในเร็ววันนี้ ในตอนนี้อนาคตของเมาส์ที่เชลซีมีความไม่แน่นอนซะแล้ว ซึ่งเขาจะหมดสัญญาลงหลังจากจบฤดูกาลหน้า ด้านฟาบริซิโอ โรมาโนได้อัปเดตผ่านทาง YouTube ว่าทางเชลซีต้องการเมาท์มากกว่าที่ราคา แปดสิบ ล้านปอนด์ถ้าเขาอยากย้ายไปสโมสรในอังกฤษ ซึ่งมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาร์เซนอล และลิเวอร์พูลอยากเซ็นสัญญากับเขา และมาริซิโอ โปเชติโนจะพยายามอีกครั้งเพื่อต่อสัญญากับเมาท์แต่แหล่งข่าวเชื่อว่ามันถึงเวลาที่เขาจะต้องไปแล้ว และนั่นจะทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกในตลาดการซื้อขายในซัมเมอร์นี้อีกด้วย เจคอบ สแตนเบิร์ก นักข่าวจาก The Guardian ได้รายงานว่า แมนยูพร้อมลงแข่งขันแย่งตัวโควาซิชกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และบาเยิร์นมิวนิกมาเข้าทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ ซึ่งแมนยูเองกำลังหากลางมาช่วยกาเซมิโร่อยู่ณขนาดนี้ Irish Independent ได้รายงานว่ามีโอกาสที่จะมีการประกาศเจ้าของทีมคนใหม่ภายในวันศุกร์นี้ โดยมีการคาดการณ์ว่าทางเกลเซอร์เองอยากจะอัพราคาขึ้นมา หากทีมได้การันตีไป ยู ซี แอล ในซีซั่นหน้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจ จารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ